ขบวนสินค้าห่อวัตถุด่วน
วันนี้พาทุกคนมาที่สถานีนครปฐมนะฮะ ขบวนสินค้านะครับ รถด่วนสินค้าห่อวัตถุด่วน 986 กำลังเข้านครปฐมพอดีเลย 4408 เข้าหยุดรับส่งสินค้าที่สถานีนครปฐมนะ สำหรับขบวนสินค้า 986 รถรับส่งสินค้าห่อวัตถุด่วน กรุงเทพ สุไหงโกลก สุไหงโกลก กรุงเทพ รถจอดแวบเดียวครับ ให้สัญญาณหวีด เหมือนจะออกเดินทางแล้ว ไปหรือยังเอ่ย ออกเดินทางแล้วครับ ขบวนรถด่วนสินค้าที่ 986